นะครับขณะนี้ก็กำลังนำร่าง ของคุณพ่อโป่ย รัตน์ สูงเนิน นะครับเวียนรอบเมรุสามรอบ นะครับ พวกเราท่านทั้งหลายนะครับที่ตั้งอยู่ในความสงบ เราก็น้อมจิตของเรานะครับเพื่อส่ง หนุนนำให้คุณพ่อโป่ย รัตน์ สูงเนินท่าน นะครับ กลับไปเป็นธาตุทั้งสี่ตามดั้งเดิม เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเล่า เจ้าจะเอาแต่สนุกสุขไฉน เมื่อเจ้ามามือเปล่า เจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา